ไว้3 2โอ้ด้านนี้จะสว่างกว่าเนาะ1หย่อนผ่อนคลายหย่อนก้นนั่งทับส้นผ่อนพักในท่าเด็กโอ้ดีงามดีงามมากเลยเอามุมนี้ดีกว่าสว่างกระจ่างแจ้งดี มุมนี้ดีนะกระจ่างแจ้งดีโอเคเห็นหมดทุกคนเลย นี่เดี๋ยววันหลังทุกคนต้องสุมหัวมาใกล้ๆกันหน่อยนะเพราะว่ากล้องมันจะได้เก็บได้หมดเลยทางบ้านนะทางบ้านยังไหวนะครูไปต่อวันนี้สนุกสนานมากเลยนะเดี๋ยวจะทำท่าแมวล่าเริงนะทุกคนไอ้พนัทไปทำเร็วแมวล่าเริง
เร็วหมอ
นะทุกคนทำตามพนัทนะพนัทไปแล้วคุณจะบรรยายให้ลงไปแมวล่าเริงเก็บตัว โอ้ยเหนื่อย
ยังตั้งกล้องไลฟ์สด
ทุกคนหมอบคลานท่าเด็กก่อนท่าเด็กท่าเด็กท่าเด็กนะ ท่าเด็กสิคุณแทนหมอบคลาน หย่อนก็นั่งทับส้นผ่อนพักในท่าเด็กทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวพับข้อศอกราบไปกับผืนเสื่อยกก้นลอยขึ้นมาข้อศอกราบไปกับผืนเสื่อคุณรู้ แต่ยกก้นลอยขึ้นมานะดูแมวตัวพ่อมาแล้วเดี๋ยวนะ แมวมาเตรียมตัวนะแมวล่าเริงนะเตรียมตัวพร้อมนะจากนั้นเตรียมตัวเคลื่อนไหวรู้สึกขาขวาก่อนนะขาขวานะทุกคนเตะขาขวาขึ้นบนท้องฟ้าไปเก่งต้นขาเก่งหน้าท้องสายตามองนิ้วโป้งเท้าขวาไป ทางท่าเก่งต้นขาเก่งหน้าท้องเอาให้สุดเอาให้สุดคนอ้อยยังไม่สุด ยกขึ้นอีกต้องสุดต้องสุดกว่านี้ คุณสดยังไม่สุดสายตามองขาขวา มาอีกเก่งต้นขาเก่งหน้าท้อง ดีอย่าเอาขามาเตะขาหน้าครูสิไป
ลองมานานแล้ว
ไว้ ค้างไว้3 2
ไปครับ
1หย่อนผ่อนคลายหย่อนผ่อนคลายทางบ้านเตะสูงนะข้างซ้ายเตรียมตัวเตรียมตัวไอ้นิดแล้ว เตะขาซ้ายขึ้นบนท้องฟ้าไปสายตามองเก่งต้นขาเก่งหน้าท้องคุณอ้อเตะแล้วขาซ้ายเอาสูงสูงเตะขึ้นไปขาตึงแขนตรง เข่าตึงขาตรงเก่งต้นขาเก่งหน้าท้องไว้ เก่งต้นขาเก่งหน้าท้อง
แทนจะสั่นคุณแทนสั่นทำไม
นี่ ขาเท้าไว้
สั่นสู้เหรอ
3 2 1หย่อนผ่อนคลายทางบ้านไหวไหมทางบ้านไหวไหมโอเคให้พักแป๊บเดียวหายใจเข้าลึกหย่อนก้นนั่งครับต้นผ่อนพักออกยาวทางบ้านใครไหวพิมพ์หนึ่งมาDY41สวัสดีนะครับโอ้สนุกสนานมากๆเลยพี่หวานพี่หวานยังทำอยู่ไหม หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวโอ้ลมเย็นดีงามมากๆเลยทางบ้านใครไหวพิมพ์2พิมพ์หนึ่งมา
ลงตรงไหนเนี่ย
คุณการดาไหวเนาะโอเคแสดงว่าทางบ้านเก่งมากเลยปรบมือให้นะทางบ้านใครไหวพิมพ์หนึ่งมา
อ๋อแน่นอน
โอ้เหนื่อยมากอย่าเพิ่งเหนื่อยนะอย่าเพิ่งเหนื่อยเดี๋ยววันหลังจะให้มาช่วยครูสอนด้วยนะใครเหนื่อยนะ หนึ่งตึงตึงไหล เราไปต่อกับบ้านครูไปต่อนะแมวล่าเริงทุกคนเตรียมตัว พับข้อศอกหน้าเป็นแบบผีเสื้อยกก้นลอยขึ้นมา เตรียมตัวนะคุณจะบรรยายให้นะทางบ้านนะคุณจะบรรยายให้นะทางบ้านนะยืดหัวไหล่ขึ้น ยืดหัวไหล่เคลื่อนความรู้สึกขาขวาเตะขาขวาขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่เปิดสะโพกไม่เปิดสะโพกเตะขาขวาขึ้นไปโดยไม่เปิดสะโพกถูกต้องทำแบบพิจาถูกต้องไม่เปิดสะโพกอาพนัสสวยต้องเตะค้างท่าไว้3 2 1จากนั้นยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมายกฝ่าเท้าซ้ายลอยขึ้นมาค้างท่าไว้ทางบ้านวันนี้ยากหน่อยนะยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมาตอนนี้ดีสามตัวนี้ใช้ได้แล้วพับเข่าขวามาเล็กน้อย พี่จาสวยคนรอบพับเข่าขวาขึ้นมาทางบ้านไหวนะทางบ้านไม่ไหวนะแมวล่าเริงพนัสสวยนี่ทุกคนทำแบบพนัสแล้ว ทุกคนมองพนัสนี่สวย เชิญอยู่ไหลไว้ค้างสาม คุณยายจิ๋วแล้วพนมมือขึ้นมาทุกคนพนมมือขึ้นมาปักส้มทางบ้านแมวล่าเริงแล้วสวัสดีพี่จิ๋ว68 ปียังทำได้เลยทางบ้านต้องทำได้นะทุกคนแมวล่าเริงพนัสค้างไว้แต่วันนี้พนัสทำท่าสวยนะ ใช้ได้ทางนี้ สวัสดีทางข้าไว้สามสองบ้านหนึ่งอย่าผ่อนคลายผ่อนท่าอย่างสง่างามค่อยๆหย่อนก้นหน้าท้องก้นผ่อนเท้าเป็นท่าสวยทางบ้านไหวไหมทางบ้านไหวไหมแมวล่าเริงแมวสวัสดีทางบ้านไหวไหมใครไหวคูณสองมาใครไหวคูณสองมาสนุกมากถูกต้องคุณเพชรใครไหวคูณสองมา
อย่ากิ้งมากดู
ใครไหวคูณสองมาเดี๋ยวกูจะลงไปทำด้วยกับทุกคนข้างล่าง ใครไหวคูณสองมาแมวล่าเริงใครไหวคูณสองมาคุณปารีคุณตายังไหวมาพิมมาคุณเสาไหวสองพิมมา พิมมาโอเค
หลอกโอ้ย
บนเวทีโค้ชอ้อบอกว่าขออนุญาตผมไม่ไหว ทางบ้านอย่ารักไก่นะทางบ้านอย่านั่งเนียนๆนะแล้วพิมพ์มาว่าไหวนะไม่เอานะไม่เอานะ ทุกคนไปต่อคุณเล็กไปต่อนะข้างซ้ายนะเตรียมตัวไป เดี๋ยวกูหยอกตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้นะไอ้สามตัวนี้ทำไม่สวยนะเดี๋ยวกูจัดการเพราะเหมือนหน้าเขาดีเตรียมตัวทุกคน
ตามใช่ไหม
เอาข้อศอกหน้าไปกับผีเสื้อยกก้นลอยขึ้นมาเจ้าขวาสุดขาซ้ายเตะขาซ้ายลอยขึ้นไปหน้าเชิดยืดขาท่าไว้3 2
ดี
1ยกหลังพับขาลอยขึ้นมาแล้วพับศอกซ้ายงอขึ้นมาแล้วก็นมมือขึ้นยืดขึ้นมาค้างท่าไว้อีกสาม นะไอ้พนักนิ่งมากเลยนะวันนี้พนักเป็นพระเอกนะ หลังจากมันเป็นโจรมาหลายรอบนะ เป็นตัวค้างท่าไว้คุณป้องทำเร็ว
ตัวจริง ตัวจริงที่ประกบตัว
สาม สวยทุกคนค้างท่าไว้นะทางบ้านนั้นเลิกพิมพ์นะตอนนี้ทำท่านะแมวสามตัวนี่ดีงาม
อ๋อฟังลูก เดี๋ยวผู้ร้ายจะไปแกล้งผลัก พระเอก แกล้งผลักพระเอกให้ล้มเลย
สวย เดี๋ยวมาดูสี่ตัวนี่สิ มาเป็นฝูงเลยดูสี่ตัวนี้ค้างท่าไว้คุณตอน
เอาสาม
นี่โอ้ยพนัสวันนี้พนัสทำท่าสมบูรณ์มากเลยนะ3 2 1จอดบอลคลาย
อ่า
เหงื่อมันไหลแขนลื่นนะ
เนี่ยลื่นไหม
แขนลื่นมันอยู่เอาไม่อยู่
ทำบ้านไหวไหม ใครไม่ไหวบอกไหวนะใครไม่ไหวก็บอกไหวนะทุกคนบ้านไหวนะไหวนะ โอเค ไหวนะทางบ้านใครไหว
ไหวไหมไหวไหม
ใครไหวกินหนึ่งมาโอ้วันนี้ท่ายากแน่ๆเลยอ่ะนะทางบ้านก็ค่อยหายไปเหลือ18คน
ไลฟ์สดอยู่นะ
ไหวนะโอเค
วันนี้มันไส้พระเอกด้วยอ่ะ
ใครไหว 12มาใครไหว 12มาคุณจะได้ไปต่อใครไหว12มานะ
เดี๋ยว ต้องหาทางแก้ให้ได้เลย
ขนาดเอาพ้าผ่ายังไม่ตายเลยเนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว
ฮะ
อ่ะ
อย่าเผลอนะเดี๋ยว
อุตส่าห์พ้าผ่าตั้งหลายรอบไม่ตายเลยเนี่ยทนมากเลยเนี่ย
เกือบ ใครไหว ใครไหวไหวมาใครไม่ไหวไม่ไหวมา
นี่ ยึกยึกยึกนั่นแหละ ไม่หยุดยึกยึก
ไป
นี่เพลงนี้อะ
ไปกินน้ำทุกคนไปกินน้ำ
จะสุดไม่สุด
สองมาครับ สองครับ
นะ ยึกยึกอยู่แล้วจับแดด
นี่ถ้าเราเป็นผ้าใบใหญ่ๆจะ
ไปกินน้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำส้มแช่เย็น
ได้ตี เดียวกันเลย
พอแล้วอ๋อ ขอบคุณนะครับกดอ้อ
ขอบคุณครับคุณอ้อครับ
เอาไปแจกลูกถือก็พูดไปแจกไป
ขอบคุณมากนะครับทางบ้าน ขอบคุณนะที่ติดตามนะไม่นะอยู่นะ
บอส น้องใครน้องใครน้อง
วางพื้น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 
ทุกคนกินน้ำก่อนนะคุณอ้อเอาน้ำส้มมาแจกนะทุกคนมากินน้ำด้วยกันก่อน
หมดกัดโคตรเจ็บเลยวะ
ไอ้พวกนี้รีบกินสิอย่าช้ารีบกินเร็วรีบกิน
โอ้มดกัดโคตรเจ็บเลย
รีบกิน ทางบ้าน
ครับนี่ของโค้ชอ้อนะครับ
ไม่ค่อยกดดันเลย
ไหนล่ะขอสักอันหน่อย
มันอ้าวนะ
อ้าว
มันอ้าวมากเนาะ
สลบเหมือดไปกับพื้นได้
เหงื่อท่วม
มดกัดโคตรเจ็บเลย
พี่พนักเราต้องออกนอกเอาติ้งอ่ะทำดีมาก
ทางบ้านกินน้ำนะพักเหนื่อยก่อนทางบ้านกินน้ำครับ
เอาละ เอาเลยนะ
ทำดีมาก
นะโย
พี่แดงครับพี่แดงครับขอหน่อย
ทุกคนทางบ้านบอกให้โยนน้ำส้มไปให้หน่อย
วิ่งอย่างน้องส้มให้บอส
ทุกคนนะมากินน้ำส้มบริการนะน้ำส้มนะรีบกินเร็วเร็วรีบกินเดี๋ยวคุณจะเริ่มแล้วนะเร็วมา
โอ้ยแค่กดไลค์คอมเมนต์ไม่เหนื่อยมันคนเล่นหรอก
ไม่เดือดบางคน
นี่ทางบ้านทำตามหรือเปล่าเนี่ยทุกคน
กินสิบอส นี่บอส
ดื่มน้ำ
เรามากินน้ำสักหน่อยเฮ้ยบอสมีอะไรในป่านั่นน่ะ
คนเป็น ของ ทางบ้านนะทุกคนทางบ้านโดนแซวแล้วนะทางบ้านคงจะนั่งกิน
เฮ้ยบอส เมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆอ่ะ บอส
ไอ้ลูก
เมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆเมื่อกี้
ที่ไหน
ทางบ้านทำหรือเปล่า
ไหนนะเห็นอยู่ตรงซี่ฟันเนี่ย โอ้
ผัดวอดเหรอ
โหมัน โอ้มันคือเลือดนะบอส
เดี๋ยวก่อนเราต้องมีด้วย
จริงเหรอ
ใช่มัน
ไม่ใช่หรอก
ทุกคนทำอะไรกัน
เนี่ยนั่นไงมี
ถ่ายรูป้
เฮ ยทำไรวัยรุ่น
ลูกศิษย์ครูนะทำโยคะ 20% ถ่ายรูป 80% โอ้ my god ไปทำอะไรวัยรุ่น
มา
ที่จริง
ไอ้ท่าไม่เท่าไหร่ต้องการแค่รูปเลยนะเนี่ย นี่คือสไตล์เรา
มาสิคะครู
ครู
เหมือนเรียนเสร็จแล้วเลย
มาครูมา มาสิ
เอาพี่
ครูคุณครูด้วย
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค คุณอยู่ตรงนี้พอดีเลย
พี่ติ๋ว
จามา
ฝึกน้อยแต่ร้อยลูก
นะ อันนี้คราวใครเนี่ย
ใช่ จามาจามาเซลฟี่ไงถ่ายแล้วมาเซลฟี่เลยมาจา
โอ๊ยตายแล้วกางเกงขาตึงว่าจะเข้า ไม่ขลาซะหน่อย
ปกติเซฟี่นี่กลับบ้านแล้วนะ
ทุกคนพักแป๊บหนึ่งนะวันนี้โอ้ยเดี๋ยวขาระวังเอาหน้าหลบขาพวกนี้
โอ้ครูมีแต่อาบน้ำ
ทุกคน แล้วสวยทางบ้านทำได้นะค้างท่าไว้3 2 1โอเค อ้าวจับทุกคนทำตามครูสิ